กาแฟนมเย็นๆ เอาเนี่ยผม
เลือกอะไรทางอันไปหน้านี่พี่น้องเอ้ย ทางแบบว่าบ่อยากดีปานใด โอ้ย ตายตายตาย สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับสาว Sopha คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ ตอนนี้ก็คือสาว Sopha ออกมาฮอดนาเด้อ เพราะว่าเบิ่งทางออกมานานี่ก็ยากขนาด คันเป็นยามแล้งเด้อนี่ เพราะว่ามันเริ่มแห้ง ฝนก็เริ่มหมดแล้วเด้ อันทางมันก็เริ่มแห้งแน่แล้ว ก็ยังส่ำนี้ ขนาดยามฝนนี่บ่อยากสิเว้าเลย ทางมานาก็ส่ำทางไปหาหน่อไม้พู้นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่อันสาว Sopha กับหลานๆสิออกมาเกี่ยวข้าวพี่น้องเพราะว่า ตั้งแต่เฮาดำมาหาก็สิมาเกี่ยวแล้วบัดนี้ข้าวก็กอยลงหลายเติบไปแหละเพราะว่ามันสุกแต่โดนแล้วนะเฮาว่าก็สิมาเกี่ยว
บ่ได้สุก
ไปพี่น้องมื้อนี้มาเกี่ยวข้าวนำสาว Sopha เนาะพี่น้องเนาะ
สุกก็สุกแล้วเนาะ
ถ้าผู้ใดใจดีก็มาช่วยเด้อพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นหลานๆพี่น้องเอ้ยจีย้อนนี่
สวัสดี
หัวใหญ่ มีแต่หลาน นี่ร้านไผ่นี่ร้านทรายสิตัดเอาบ่
สบายดีสบายดี
สิตัดเอาบ่
ลองจัก
ลองเบิ่งเนาะอันนี้เป็นจักตัดหญ้าสิลองมาตัดเขาเบิ่งสิได้บ่
ลองมา
ถ้าว่าตัดได้ก็อย่ามันเก็บยากเนาะ
มันบ่ขอบ่เนาะบ่ตัวนี้
อืม
อันนี้ก็คือตอกที่เฮาสิมัดเขาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าชาว
จะมีตายแล้ว
Sopha เสร็จจบดีก่อนเนาะเฮ็ดแบบมันสบายเวลาเฮาอันดึงตอกเอามามัดนะ ปกติสิเหน็บใส่เอวก็ได้ คันว่าเฮาปงไว้แล้วมันสิยากเวลาเฮาเกี่ยวเฮาสิได้ ก้มเอามาอันนั้นอีก ก้มมาหยิบเอาไปมัดอีกพี่น้อง บ่ได้สอบเด้เนาะ
เออ
นี่พี่น้องตอกเฮาก็สิมัดใส่แอวไว้แบบนี้เลยเด้อแล้วก็สิลงไปเกี่ยว เวลาเฮาดึงเอาก็สบายดึงเอาแบบนี้คันเฮาปงไว้แล้วเวลามันสิยากเวลาเฮาดึงเอาเด้ไว้แบบนี้ลงไปเกี่ยวเลยได้อบัดนี้ นี่เฮาสิเอาเกี่ยวแบบนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนหลายบ่อนที่ทันสมัยเขาเจ้าก็สิใช้จักรเกี่ยวแต่ว่าทางเฮายังใช้เกี่ยวเกี่ยวอยู่เด้ เกี่ยวของเฮา ดวงหนึ่งเท่าไหร่ก่อนค่ะ
จะหา
ปีนี้ดวงหนึ่ง25,000เกี่ยวนี่พี่น้อง เกี่ยวเขาดวงหนึ่ง25,000เป็นได้ มือถึงอิด มันต่ำเนาะจันเนาะมีกลุ่มลาย
เจ็บเอวขนาดนี้
ร้านไผ่ลองก่อนเลย
อ่ะเป็นเรื่อง
เกี่ยวไปเข่า เกี่ยวใหม่แน่เนาะ
เกี่ยวใหม่
เข่านี่ก็ตามที่เห็นเลยเนาะพี่น้องเนาะมันบ่งามเด้ มันแบบมันย่อมมันเยี่ยมอยู่นี่กกมีกกบ่มี แต่ก็สิเลือกเกี่ยวไปนี่แหละแล้วก็หญ้าอยากหลายแน่ มีแต่เฟืองบ่มีเขาพี่น้อง
เกี่ยวเฟืองกับเกี่ยวขา
เกี่ยวเฟืองนี่นะบ่ได้เกี่ยวเขา
มันตัดบ่ได้มันอัน
ใบมันก็
บ่จักสิเกี่ยวเอาเขาหรือสิเกี่ยวเอาหญ้าพี่น้องนี่ <laughs> หญ้ากับเขาซ้ำกันเลย หญ้ากับข้าว <laughs> หญ้าหลายกว่าข้าวอีกนี่ เพราะว่าข้าวบ่งามพี่น้องเอ้ย น่าสิไร่นี่บ่จักหญ้าหลายกว่าหมู่แล้วเนาะ ไร่ต่อไปนะคือสิบ่หลายปานใด แต่เกี่ยวไปเบิ่งก่อน ข้าวนะเราสิปั่นเอาพี่น้อง เราก็เลยมัดเป็นพอนแนวนี้ คันว่าเราอันตีเอาเราก็สิซ้อมข้างใน แต่นี่เราบ่ได้ตี มีแต่หญ้าเบิดเลยแถวนี้
ก็ปิดลงนั่นนี่ เออ เย็ดแกเกียร์บานมึง
พี่น้องเอ้ย ข้าวนะเฮาเกี่ยววิดบ่อนอันหญ้าหลายแหละกินนี่นะ มาบ่อนนี้ถูกงามกะสิไวแหน่จักหน่อย อันนี้ก็เริ่มสิแล้วแล้วไร่หนึ่ง เพราะว่าเฮาออกมาสวยหั้นนะ คันมาแต่เช้ากะสิแล้วไวมันห่ม แต่ว่าไคแต่มื้อนี้แดดมันบ่แรงปานใด สามคนเกี่ยวมื้อนี้ ยังดีแต่ว่าเป็นไร่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ คันไร่ใหญ่นี่เมื่อยแหละ สามคน เฮาเกี่ยวแบบพอดีกำเลยนี่ เฮาก็สิมัด เข้านะ ตามที่เห็นเลย อันนี้มันอยากเป็นในขี้แมงวันนี่เห็นบ่ ดำๆนี่ เขาเอิ้นว่าข้าวขี้แมงวันพี่น้อง เม็ดลีบหลาย เม็ดลีบหลายกว่าเม็ดตึง ไปได้มือทำอิดม่วนหรือเมื่อย
ทั้งหมดทั้งเมื่อย
หาวเนี่ยแต่มือทำอิด <laughs> มือต่อไปเด้อ ให้ที่หนึ่งแล้วบัดนี้เรามาต่อให้ที่สองกันเลยพี่น้อง ก่อนสิมาลงให้ที่สองพี่น้องมาพักกินน้ำเย็นก่อน
กูรู้ไว้กู
จะได้สิลงคายนะ
เบิ่งเฮือนกูเบิ่งในเฮือนกูเนี่ย
ข้าวเช้านะจะเฮาปั่นมาแต่เฮือนเลย มีแต่ข้าวเที่ยงสิมากินอยู่นา เชื่อพามดิ
ไปตัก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  มีฝรั่งไหม ไปตักตัก
กินเล็กกินอันเนี่ย
คุยจิหล่อ พี่น้องคุยจิหล่อพี่น้อง ไปไปลงไปทางเลยเจ้า
ไฮเดียบ่รู้ว่าคนละ
ให้เดียวแบงเถิง
เออ
อันนี้นะชาว Sopha ลงให้คือว่าตัวแบ่งครึ่งอันนี้พี่น้องตัวดำให้ดำเบื้องนี้แล้วก็ดำครั้งนี้จะชาว Sopha สิทายให้เบิ่ง
กล้าเบิดเลย ตามคืนหนึ่ง
ให้นี่กะหมดก็ดำครึ่งหนึ่งกับป้าไว้ครึ่งหนึ่ง
ก็บอกให้นี่ไง
บอลแดดบอลบ่แดดเด้อวุฒ ทางนั้นที่เกี่ยวบอลห่ม <laughs> เด้พี่น้องให้แบ่งครึ่ง ข้างหนึ่งสุกข้างหนึ่งบ่สุก ดำแล้วคนละเถื่อ
คนละเบื่อ
เบื้องนี้นะยังบ่ทันสุกแต่ว่าเบื้องนี้สุกแล้ว เวลาเกี่ยวกะ
เนี่ย
มันอยากยากในจักหน่อยได้
มาอยู่ห่มพี่โอ้ขวัญ
พี่
มาเอาสิได้
มันแดดคือบ่อยู่เที่ยง
แล้วแบบสิดา
บ่อยากงามได้เขาเนาะ
เขามีมามันก็เปรี้ยว
เครื่องไรกว่าเขา
กาแฟนมเย็นๆ
ปลาเจ้ากาแฟนมเย็นมาหอดแล้วติ
มีเป๊ปซี่กาแฟนม
ปลามียังก็ยังนี่กาแฟนม
กาแฟนม
แนวหมักซา Sopha ได้นะเป๊ปซี่
เป๊ปซี่ เติมพลัง อย่าหลงค่ายหน้า นี่โฮงมัน
พักผ่อนพี่น้องกินน้ำเย็นๆก่อนจักบาท
นี่โฮงมันก็ได้ ได้ม่วนอยู่บ่
ม่วนม่วนมือทวิตกับม่วนแน่
ทั้งม่วนทั้งเมื่อย
มือผู้แล้วมือต่อไปผู้แล้ว
เขาก็งามนี่เนาะ
เขาก็งามบ่มีบ่ติเลย
เขาดอน ได้ ชอบ
เอาซ้ำสองผัวเมีย เขาว่าซ้ำแล้วบ่ได้ลูกได้ลูกงาม ผู้ชายก็หล่อ ผู้หญิงก็งาม นะคำโบราณผู้เฒ่าเพิ่นเว้า วิธีไว้ข้าวเรานี่ก็สำคัญเด้อพี่น้องถ้าว่าเราไว้ปิ้นพุ่นปิ้นพี่เวลาเรามาเก็บเราก็สิวินหัวได้เพราะว่า เราเก็บปิ้นไปปิ้นมาก็วินหัวแต่ถ้าไว้แบบสาว Sopha ไว้เนาะก็เรียนกันเลย เวลาเราเก็บมันก็สบายเราก็บ่วินหัวอีก ตอนนี้ก็รู้สึกเมื่อยๆแล้วพี่น้องบัดนี้ก็สิพากันขึ้นไปพักผ่อนหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน ไปมื้อนี้ไปเบิ่งเมนูว่า เมนูมื้อแรกมื้อทำอิฐที่เราเกี่ยวข้าวนี่สิเป็นเมนูหยังไปเบิ่งนำสาว Sopha เลยสาว Sopha ก็ยังบ่รู้ เมนูหยังคะมื้อนี้ค่ะ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง นี่หรือว่าภาษาไทยเอิ้นว่ามะละกอแม่นบ่
แม่น
ไปเมนูอาหารเที่ยงเรา หมักหุ่งหรือว่าภาษาไทยเอิ้นว่า มะละกอถ้าว่าผิดพลาดก็ขอโทษด้วยพี่น้อง
วันนี้ทำอะไรกิน เมนูมะละกอค่ะ
ขาดบ่ได้เด้เมนูตำบักหุ่ง เวลาลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เรากินแล้วมันก็ชื่นนะชื่นตานอน หมักหุ่งมะขามพี่น้องเอ้ย
เผ็ดเลย
<laughs> ตำเอาแบบเผ็ดๆ เขาเลิกแล้ว เราใส่ในปอกมันก็สิสบายกว่า เราเอามีดปอก ถ้าผู้ใดอยากจับสบายแล้วบ่พาเอาขวัญมันออกเลยพี่น้อง เด็กโขนเฮากับเขา ใช้เวลาบ่เฮิงในการปอกหุ่ง
การขูดนี่นะ
เขาเจ้าว่าขูดกับอัน ยำนะเขาเจ้าว่ายำแซ่บกว่าสำหรับคนที่บ่มักค่ะ ก็อิงตามเด้อพี่น้องอิงตามว่าผู้ตำน่ะสิตำแซ่บหรือตำบ่แซ่บ บ่ขึ้นกับแบบว่าเราอัน ยำหรือว่าเราขูดดอก มะฮุ่งก็แบบว่าพอดีตำแซ่บหั้นนะมะฮุ่งเหลืองพี่น้อง ส่วนหลายเขาเจ้าสิมักตำมะฮุ่งเหลืองแหละมันแซ่บ ตำเอาแบบเผ็ดๆ
เรื่อง
ตำบักหุ่งนี่บ่ปะพี่น้องบ่ปะอันตอนเด้อเพราะว่ามักกินตอนปลาแดก
อย่าแค่เสียเลยเด้อ
ชาว Sopha ให้ร้านไผ่ปรุงเนาะเพราะว่ากินบ่คือกันชาว Sopha กินเผ็ดเด้พี่น้องกินเผ็ดลีหลอ อันนี้กิน เฮาลืมถือมีดมา แบะหมด
มาข้อในแรกจะกิน
อบ แบะ
ไม่มีไม่มีละ
แบะเขาเจ้าพี่น้องหลายๆ
มาเอามาข้อกินนะ มาข้อ
นาวนำหลายๆพี่น้อง โอ้ย สั่งแบะ ใส่หมดเลยเนาะ เผ็ดๆสุกๆ ยอด
เอามาดูจ้ะ
สมบ่เผ็ด
ว่าจอก มึงต้องเอาอย่ามึงเอาจอกแต่จะเอาจอกมาเดี๋ยว
มันก็เนาะ
มึงต้องเอาจอก มึงจะแกะขนมเนี่ย กูเห็นคือจุดโซ่
ใส่ปลาแดกตอนบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
คือจุดโซ่
น้ำลายไหลเลย
จู กินกิน
เอาทีนี้ก่อน ยุบทีก่อน
ไปเอาไว้มึงจะเป็นหน้าต่อ
ซิมก่อนอย่ามันจางเด้อ
เป็นแบบมึงนะ ลงไป ไป
ซิมก่อน
อย่างติดอยู่ กันไฟ
กูบอก
กัน ไฟไปสีขาวเป็นงูนะ นี่นี่ ไผ่โบบายเจาะก็ดูนะ ไปเจาะคนเดียว นี่
พอดีเลยพี่น้อง ไปกินเลย
เดียว
ไม่แซ่บ
ตอนนี้ นี่ก็เด็ก
ให้อันร้านซิมร้านว่ายังบ่เผ็ดพี่น้องอันนี้เขาก็ได้ตำมาเผ็ดตื่มอีกเพราะว่า ทางเขาเป็นคนที่แบบว่ามักกินเผ็ดนะ
ตอนเคย
มาแล้วบ่ แค่นี้
ยังไงเป็นนูดำ
ใส่โขกมันน้อยโพดพี่น้องใส่กระโตกเอาบัดนี้คั่นเอา ต้องเบิ่งแต่ว่าเผ็ด
กูใหญ่กว่ามึงเนาะ
ขนาดเลย
มึงใหญ่กว่ากูอีกเนาะ เออบอกพี่ก่อน จากพ่อกูมึง คันกูใหญ่ กูก็ขึ้นห้องกูต้อง บัดกูใหญ่ขึ้นห้องได้ ห้องว่า
เค็มหรือจาง
เนาะ ไอ้ยันเนาะ คันกูใหญ่ขึ้น
ไม่ดีแหละ พอดีพอดีเค็ม
กูก็ ห้องกูสอง
ชิมไปเลย
ของมสองเลยของมคอยนาของมสองเลย
เผ็ดกัน
เนาะ บัดนี้กูกับกูขึ้น
เยอะ
เนาะ
มา พอดีพี่น้องมากินข้าวกันเลยได้แบบ
เร็ว
มาเนี่ยเยอะ
เร็ว
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกัน แบบดูเขา
มันไป
มาเร็วกว่า
มาคือแม่แม่ มาเรียน หืม โอเคเนาะ โอเคเนี่ย ลมพัดมาเย็นเนาะ
ย้อนย้อนย้อนหลังตลอดเลยหลังตลอดแล้วกัดเมียนเด้อ
คือว่าสิเผ็ดพี่น้องมาเผ็ดนี่บ่เผ็ดจ้ะ อันแนวกินกับเฮากับหมักกะทินเด้อพี่น้องเด้อ ของกินเด็กหน่อยนี่มาหลัง เขาจังเอามาส่ง เขาบ่ อ้าวบ่ได้เกี่ยวเขากันยังกินเขาบ่ ลำยองมาลำยอง
แกงหน่อไม้อะไรแจ่ว
มามาคำพันกินข้าวก็ล้างมือมากินข้าวนำกันเลย กินข้าวก็จะกินสม แกงหน่อไม้ อันนี้คือลำยองมาแต่เฮียนบ่ เอาเครื่องมาชงเลย สุดนักเฮียนพี่น้องสุดนักเฮียนอยู่ที่อยู่ลาวก็คือนุ่งสิ้นแล้วก็นุ่งเสื้อ ขาว อันนี้ซ้อนนี่บ่เห็นดนเลยพี่น้อง เพราะบ่ค่อยได้ไปมีแต่ไปขีดย่างรับจ้างขีดย่าง แซ่บบ่พ่อใหญ่
แซ่บ
เอามาเสือมันแล้วนี่ครับ แรงกันนะ มันแล้วไปเลยมื่ออื่นแล้วก็ลงลง
เขาก็ตื่นนอนพี่น้อง หลังจากกินข้าวยังแล้วเช้าว่ากะ นอนพักผ่อนตื่นมากินจมคามแล้วก็สิลงเกี่ยวข้าวต่อ มื้อนี้เฮาบ่รู้ว่าสิแล้วหรือบ่ตัวมันสุกตัวนั้นเด้ ตัวเทิงน่ะ กินส้มเจียวผง เจียวปลาแดกเบิดเลย ทบิดนะเฮากินส้มแล้วกินส้มแล้วก็นอนพัก ตื่นมากินส้มอีก กินน้ำเย็นๆก่อนพี่น้องแล้วจังสิลงเกี่ยว เอาหลานลงก่อน มีผู้หนึ่งมาเติมเนาะ มีหมู่หลานมา หมู่หลานมาเกี่ยวซอย เริ่มมาตอนบ่ายเริ่มแดดเลยพี่น้องเอ้ยบ่คือตอนเช้าๆเนาะเช้านี้แดดบ่แห้งตอนบ่ายเริ่มแดดจากแห้ง เฮ็ดหยังพ่อใหญ่ เฮ็ดหยังขะน้อย จีย้อนไปไสล่ะ จีย้อนเมื่อปะ มานำกันพี่น้องแต่จีย้อนเมื่อก่อน บ่มีหมู่เล่นผู้เดียว ได้เวลาลงสนามพี่น้องเอ้ย ลงขาบแรงบ่ฮู้ว่าสิได้จักไร่ ขาบเช้านี้ได้2ไร่ แดดแดดตอนบ่ายนี่ เขาเจ้าลงมาเกี่ยวก่อนจะได้บักหลายเลย ลืมเอาตอกใส่น้ำ ตอกมันอยากแข็งโพดเฮาบ่ได้เอาตอกแช่น้ำพี่น้องปกติสิได้แช่น้ำก่อน เกี่ยวข้าวตากแดดเบิดมื้อหน้ากะสิเบ่งจักหน่อยพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา3โมงปลายสาว Sopha กะสิได้เมื่อก่อนหลานแล้วก็ให้เข้าร้านเมื่อนำหลังเนาะเพราะว่าสาว Sopha ได้เมื่ออันเฮ็ดเวียกอยู่เรือนอีก อันก็คือออกมาเกี่ยวข้าวซอยเขาเจ้า อันนี้เฮามื้อนี้สำหรับมื้อนี้เฮาก็ได้3ไร่แต่ว่าหลังจากที่สาว Sopha อันเมื่อเนาะ ร้านก็ลงอีกไร่หนึ่งแต่บ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมื้อที่เกี่ยวข้าวมื้อทำอิฐเนาะก็รู้สึกแบบว่าคึกคืนแล้วก็ยังมีแบบว่ายังมีแฮงแหน่นะเพราะว่าเฮาลงมือทำอิฐนะสำหรับวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาว Sopha เด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย.